ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็น สวนดอกไม้เขาน้อย 360 องศานะครับ ที่ บ้านมุง อำเภอเนินมะปรางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เพื่อจะพาท่าน ไปที่บ้านมุง บ้านมุงก็เป็นชุมชนหนึ่งในอำเภอเนินมะปรางนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านมุงเราไปดูกันว่า มีอะไรบ้างที่บ้านมุงครับ อันนี้ก็เป็นถนนที่สร้างขึ้นค่อนข้างใหม่เลยนะครับ น่าจะเอาไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว ผมยังไม่ได้ลงเดินสำรวจนะครับ เพิ่งมาถึง แต่ว่าคืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ ก็จองที่พักไว้แล้ว คิดว่าในช่วงเย็นก็คงจะเดิน สำรวจวิถีชีวิต ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ครับท่านมาเดินชม บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ก็ผมเดินอยู่บริเวณ รอบ สระมรกตนะฮะ เป็นสระเล็กๆที่ทางรีสอร์ททำไว้ แล้วก็ทำให้น้ำเป็นสีฟ้า ภาพที่เห็นก็เลยค่อนข้างจะฟินละครับ เดี๋ยวผมปรับหน้ากล้องไปชมวิวที่ผมจะพาท่านไปเดินชมนะครับ อันนี้ก็ปรับหน้ากล้องไป ที่ผมจะพาท่านเดินชมแล้วนะฮะ นี่ครับเป็นสระ เห็นชัดนะครับว่าเป็นสระมรกตเล็กๆรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง รอบๆสระจะเป็นที่พักนะครับ วันนี้ก็ทราบว่าจองกันเต็มหมดแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาหินปูนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังมีรถ บัสรถตู้นะครับที่นำเอามา เพื่อใช้เป็นที่พักให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการนะครับ อากาศวันนี้ที่นี่ไม่หนาวนะครับ อากาศปกติ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะ ลับขอบฟ้าไปแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยัง ไม่พ้นเหลี่ยมเขานะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่เขาหินปูนนะครับ มากมายจริงๆ ล้อมรอบบริเวณบ้านมุงไว้ก็ว่าได้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ มีธรรมชาติซึ่งเป็นเขาหินปูนเนี่ย เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆ ก็เห็นเขาลักษณะแบบนี้นะครับ นึกถึงที่ทางใต้นะครับ ที่เขื่อนรัชประภา ที่เราบอกว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ ที่นี่ผมก็ว่าใกล้เคียงแล้วครับ เพราะว่าเขาหินปูนมากจริงๆ ผมกำลังเดินออกไปที่หน้ารีสอร์ทนะครับ ที่ด้านหน้านี่ก็ยังเป็น รถตู้ที่นำมา ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับเป็นที่พักนะครับ ด้านหน้าสุดก็จะเป็น ฮักเขาคาเฟ่เป็นคาเฟ่เล็กๆน่ารักนะครับ ถ้าคนที่ไม่มาพักค้างคืนที่นี่ก็จะแวะมา ใช้บริการ นั่งชมวิวนั่งทานกาแฟ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ ที่สมบูรณ์แบบที่หนึ่งนะฮะบ้านมุง ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้นักท่องเที่ยว มากมายนะครับเหมาะที่จะมาพักผ่อน ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับ ผมก็ยังอยู่ในบ้านมุงแต่เข้ามาท้ายๆหมู่บ้านไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ขับรถมาดู location ทั่วๆไป ต้องบอกว่ามีเขาหินปูนมากจริงๆครับ แล้วก็ยังมีที่ สวยอีกมากเลยนะฮะที่รอการพัฒนาเป็นการท่องเที่ยว ผมก็ยืนอยู่ในสวนผลไม้ของชาวบ้านนะครับเป็นสวนมะม่วงแล้วก็สวนข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกล้องไปตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วครับ นะครับ อยู่ที่ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็น เจ้าของที่ดินบริเวณนี้ต้องโชคดีมากๆครับ เพราะว่าได้วิวด้านหลังเป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนทั้งหมดเลย ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวรีสอร์ทพัฒนาขึ้นเป็นจุดๆไปนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวคงมารอดูค้างคาวหรืออะไรบริเวณนี้ก็คงจะมีเยอะนะครับ เพราะว่าเขาหินปูนลักษณะแบบนี้เขาจะมีถ้ำอยู่ และเป็นที่อยู่ของค้างคาวนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ ตรงนี้มีป้ายบอกว่าศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวชุมชนบ้านมุงเหนือครับ แล้วก็จะขึ้นไปที่จุดรอชมค้างคาวด้านบนนะครับ น่าจะเป็นที่ทาง ชุมชนทางหมู่บ้านเนี่ย ได้ทำเอาไว้ครับ ก็ไม่ทราบว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยว มาชมกันหรือเปล่านะครับ ก็เดินขึ้นมาแล้วล่ะครับ นะครับ ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เห็นบริเวณของ บ้านมุงค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวอยู่หลายๆกลุ่มนะครับที่เข้ามา รอชม ค้างคาว มาแล้วออกมาแล้วฮะ ผมซูมไม่เห็นนะครับ ก็เริ่มบินออกมากันเป็นสายเลยนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ บินออกมาจากหลังเขาด้านโน้นนะครับ บินอ้อมมาด้านเขาด้านนี้ นี่นะครับ เห็นบินเป็นสายออกมาเลยนะครับ นี่ครับ บินออกมาใกล้ตอนนี้เข้ามาใกล้ผมมากเลยนะฮะ เป็นสายเลยครับ ก็ใช้เวลา ตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 3-5 นาทีแล้วนะครับ โอ้โหเอาเข้าจริงๆก็เยอะนะครับ <laughs> เหมือนบินให้นักท่องเที่ยวดูเลยนะครับบินเข้ามาใกล้บินเข้ามาใกล้มากๆเลยครับ เนี่ยครับ เอาละครับหมดแล้วครับ บินไปแล้วนะครับบินไปทางทิศตะวันตกนะครับหมดแล้ว พักหนึ่งนะครับก็มีให้เห็นพอสมควรเลยครับค้างคาว ผมก็เดินกลับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับบ้านมุงอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา ใกล้เช้าแล้วครับ ก็จัดของนะครับจัดของมา ใส่บาตรอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เสียงระฆังก็ดังขึ้นนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นสัญญาณว่าเดี๋ยวพระ ก็คงจะเดินมาแล้ว อันนี้ผมยืนอยู่ที่ทางเข้าวัดบ้านมุงนะครับ แล้วก็ถนนตรงนี้สอบถามชาวบ้านก็บอกว่า มีนักท่องเที่ยวมาเดินออกกำลังกายซึ่งเป็นถนนที่กลางหมู่บ้านนะครับ ก็เข้าใจว่าจากการพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็รับรู้นะครับ ถึงการที่ หมู่บ้านบ้านมุงเนี่ย เป็นหมู่บ้านของการท่องเที่ยว มีการตื่นตัวนะครับมีการที่จะขายของตอนเช้ามืดเพื่อใส่บาตร ผมก็เดินเข้ามาที่แห่งหนึ่งพอดีที่บริเวณนี้ปิด แล้วพอดีมีน่าจะเป็นเจ้าของหรือชาวบ้านนะครับ ก็เลยอนุญาตเนี่ย เห็นผมเดินถ่ายวิวอยู่ก็อนุญาตให้ผมเนี่ย บอกว่าเดินเข้ามาข้างในเลยมีสะพานจะได้วิวที่ ดีขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณคุณป้า เขาไปนะครับแล้วผมก็ได้เดินเข้ามา ในที่แห่งนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าจุดที่เขาทำไว้เนี่ยนะครับ สามารถ เทควิว ภูเขาหินปูนได้อย่าง 360 องศาเลยครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ทาง สถานที่แห่งนี้นะครับได้ทำไว้ให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เข้ามา ชมวิว ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าไปเที่ยวที่ไหนแล้วตื่นเช้า ได้ออกมาสูดอากาศ ได้ออกมาเดินออกกำลังกาย ผมก็เห็นว่าสวยทุกที่เลยนะครับ เป็นช่วงเวลาด้วยนะครับ พอแดดออกแล้วช่วงเที่ยงช่วงบ่าย บางที่สวยๆก็อาจจะ บรรยากาศก็อาจจะ drop ลงไป อาจจะไม่สวย เขาหินปูนพวกนี้นะครับ มีอายุ มากกว่า 300 ล้านปีแล้วครับ และพื้นที่บริเวณแถบนี้ เดิมเนี่ยเป็นป่าดงดิบ นะครับ เป็นป่าดงดิบทั้งหมดเลย ไม่มีใครเข้ามานะครับ มีแต่พวก นายพรานที่เข้ามา หาของป่ามาล่าสัตว์นะครับ เมื่อมีคนเข้ามาเป็นชนกลุ่มเล็กๆ และอพยพมารวมกันมากขึ้นเรื่อยๆ จึงเป็นชุมชน เกิดขึ้นที่นี่นะครับ เนินมะปราง เดิมก็เหมือนกับ อำเภอเหมือนกับหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่นะครับ จนมีการเคลื่อนไหว การท่องเที่ยวเข้ามา ทำให้พื้นที่แถบนี้ได้รับการพัฒนาอย่างมากครับ ตอนนี้ผมก็ยังเดินออกกำลังกายอยู่นะครับ เช้ามาไม่มีรถ ไม่มีผู้คนเลยนะครับ เพราะว่าคนก็ยังไปอยู่ในตัวหมู่บ้านบ้านมุงไปใส่บาตรไปทำกิจกรรมยามเช้า ตรงนี้ตรงทางเดินเข้าน้ำตกขุนห้วยเทินเนี่ย ก็ยังไม่มีคนนะครับ ยังไม่มีคนมา ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ เสียงนก มีสวัสดีครับ มีน้องปั่น จักรยานผ่านไปหนึ่งคนนะครับ ก็ทักทายกัน ก็มีลมพัดเบาๆนะฮะอากาศไม่หนาวนะครับ ไม่ร้อน ต้องบอกว่าอากาศสบายจริงๆ ถ้าบอกว่าใช้คำว่าซ่อนตัวอยู่ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในหุบเขาจริงๆ ยังมีคนมาเยือนน้อยอยู่ครับตอนนี้ ก็ถือโอกาส เดินเข้ามา พาท่านผู้ชมเข้ามาเที่ยวชมดอกไม้ก่อนนะครับ สวนดอกไม้แห่งนี้ก็อยู่ ที่ติดกับริมเขาหินปูนเลยนะครับ มีหินปูน เป็นแบ็คให้กับ สวนดอกไม้แห่งนี้นะครับ อยู่ในหุบเขาเลย ทั้งดอก เบญจมาศ ดอกหงอนไก่นะครับแล้วก็มีดอกไม้อีกหลายๆชนิด มีคอสมอสบ้าง เยอะเลยนะครับ ก็ ต้องบอกสวยมาก ก็คงมีคำพูดอยู่เท่านี้ฮะ เพราะบางทีเราก็บรรยายไม่ถูกจริงๆนะครับ คือไม่ได้สวยเฉพาะในสวนดอกไม้ฮะ ทัศนียภาพโดยรอบ ที่มาทำอยู่ตรงนี้พอดี นะครับ ที่นี่ก็มีที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้า ที่ป้ายด้านหน้า เขียนว่าเขาน้อย 360 องศาครับ 360 องศาจริงๆนะครับที่มองไปแล้วพบกับภูเขาหินปูน สลับซับซ้อน ล้อมรอบที่แห่งนี้ไว้เลยครับ ที่สวนเองนี่ก็สามารถที่จะขึ้นไป บนเขาหินปูนเตี้ยๆด้านหน้าที่ท่านเห็นนะครับ เพื่อ ขึ้นไปดูวิวเดี๋ยวผมก็จะเดินพาท่านเดินขึ้นไปนะครับ